ถึงเวลาตรวจเช็คสายตาประจำปีกับทางร้านแว่นตาอินเตอร์สาขาเพชรเกษม 79 วันนี้น้องขวัญจิลาได้ทำการมาตรวจเช็คกับทางร้าน ทางร้านได้ทำการตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์และระบบ phoropter เช็คหากล้ามเนื้อตา 6 มัด 8 ทิศทาง เช็คในเรื่องของการมองไกล เช็คหาตาพองสี เช็คหาจอประสาทตา และหาตาที่ถนัดให้กับน้อง ของน้องขวัญจิลาสายตาปกติ ในเรื่องของจอประสาทตาก็ปกติ ตาพองสีก็ปกติ แต่น้องขวัญจิลามีอาการของการแพ้แสง ทางร้านได้ทำการแนะนำเลนส์ให้ตรงกับการใช้งานของน้อง น้องใช้เป็นเลนส์ตัวบลูออกแบบปรับเปลี่ยนสี หลังจากนั้นทางร้านได้ทำการแนะนำตัวกรอบแว่นให้เหมาะสมกับรูปหน้า ทางร้านขอขอบคุณน้องขวัญจิลามากค่ะ ที่ยังไว้วางใจให้กับทางร้านได้ดูแลค่าสายตา ถ้าลูกค้าท่านใดอยากตรวจเช็คสายตา สามารถมาได้นะคะ ที่ร้านแว่นตาอินเตอร์สาขาเพชรเกษม 79 ค่ะ